ศัตรูของการลดน้ำหนักอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ คือความเครียดค่ะ เพราะถ้าเรามีความเครียดเมื่อไหร่นะคะ ฮอร์โมนในร่างกายเราเนี่ยจะรวนจะมีปัญหานะคะ ฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มีผลมากก็คือคอร์ติซอลค่ะ ที่มันจะออกมาตอนที่เราเครียดนะคะ ความเครียดเกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากการทำงาน ชั่วโมงการทำงานต่อเนื่องกันยาวนาน อาจจะเกิดจากความคาดหวัง ความคาดหวังของตัวเอง หรือความคาดหวังของคนอื่นนะคะ ต่อตัวเราหรือต่องานของเรา หรือมันอาจจะเป็นเรื่องของมุมมองในการใช้ชีวิต มุมมองในการมองโลกค่ะ ถ้าเราเป็นมนุษย์ perfect หรือ perfectionist อย่างที่เราเคยได้ยินนะคะ เราก็มีแนวโน้มที่จะทำอะไรที่แบบไร้ที่ติ แบบผิดไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราเกิดความเครียด เพราะฉะนั้นค่ะ ความเครียดแก้ได้ด้วยการปล่อยวาง จริงไหมคะ ไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้องไปยึดติด เพราะวันหนึ่งเนี่ยนะคะ ทุกอย่างมันก็จะผ่านไป อย่างที่ธรรมะท่านบอกไว้ พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้นะคะว่า วันหนึ่งนะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านไป ไม่มีอะไรจริงรัง ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ความหมายคือไม่ว่าสุขหรือทุกข์ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ทุกอย่างที่เรามีอยู่ตอนนี้ สิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ วันหนึ่งมันก็จะสูญสลายหายไป จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดกับมันเลยค่ะ ปล่อยวางเถอะ เพราะความเครียดมันเป็นบ่อกเกิดของโรคต่างๆของร่างกาย รวมทั้งโรคทางใจด้วยนะคะ และโรคทางใจนี่แหละ มันน่ากลัวมาก เพราะมันมองไม่เห็นค่ะ มันไม่สามารถจะเช็คได้ง่ายๆ มันไม่สามารถจะตรวจเลือดได้เห็นได้ง่ายๆ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้ความเครียดเนี่ยแหละ เป็นศัตรูตัวร้ายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศัตรูของการลดน้ำหนัก ศัตรูของสุขภาพนะคะ ทำให้เรานอนไม่หลับด้วย เพราะฉะนั้นถ้าอยากลดน้ำหนักควบคุมหุ่นของเราให้อยู่ในสภาพที่เราอยากได้นะคะ อย่าลืมลดความเครียด หาวิธีที่ทำให้เราปล่อยวางนะคะ จะนั่งสมาธิ จะออกกำลังกายเบาๆนะคะ จะปั่นจักรยานทำอะไรก็ได้ที่สามารถจะลดความเครียดได้ ลดชั่วโมงการทำงานลงนะคะ ติดตามเนื้อหาสาระดีๆ จาก Dr. Whaan ได้นะคะ ในช่องนี้ค่ะ สาระดีๆ ทำให้คนทำงานมีความสุขสุขภาพดีค่ะ